ครับกราบสวัสดีนะครับคุณผู้รับชมคลิปวิดีโอทุกท่านนะครับ ครับวันนี้นะผมจะมา แนะนำแอปตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่าแอป DroidCam นะครับ DroidCam นะฮะ แอปเนี้ยนะครับ DroidCam นะฮะสีเขียวๆตรงนี้นะฮะ เอาไว้นะครับ stream เนาะเรียกว่า stream รูปภาพหรือ stream อ่า stream กล้องกล้องมือถือนะฮะ stream ภาพจากกล้องมือถืออย่างเงี้ยนะครับ เข้ามาสู่ อ่าเข้ามาสู่ OBS แล้วกันนะครับ หรือเข้า stream ผ่านเป็น เอช ที ที พี ครับ แล้วก็ เอาภาพตรงนั้นนะครับ มาใช้ในโปรแกรม OBS หรือโปรแกรมอื่นๆที่รองรับนะครับ อย่างเช่นโปรแกรมที่ใช้ Conference พวกนั้นนะฮะ คือโปรแกรมเนี้ยเอามาใช้ในกรณีที่ว่า พี ซี ของเรานะครับ ไม่มีเว็บแคม นะครับ แล้วก็เราก็ไม่อยากไปซื้อเว็บแคมนะครับเนาะก็อยากจะ ใช้มือถือนะครับ บางทีการการ conference หรือการใช้ ใช้มือถือในการ conference เนี่ย มันมันจอเล็กอย่างนี้นะครับเนาะ แล้วก็บางทีมุมมองมันมันจัดมุมมองยากอย่างนี้ครับ หรือ หรือกล้อง กล้องอ่ากล้องโน้ตบุ๊กไม่ชัดอย่างนี้นะครับโน้ตบุ๊กเก่าอย่างนี้นะครับ ก็ ใช้กล้องจากมือถือครับ stream ภาพขึ้นไปได้นะครับ มันจะจะจะชัดกว่านะครับ แล้วก็คือที่เราใช้โน้ตบุ๊กเพราะว่าจอมันใหญ่กว่าอย่างเงี้ยครับ เวลาเรา ดูเพื่อนๆเรานำเสนอมาผ่านหน้าจอเนี่ย ผ่านโน้ตบุ๊กมันมันมันจอใหญ่กว่า นะครับ ดูมือถือมันจอมันเล็กนะครับเนาะ โอเคครับก็ หลักการ หลักการนะครับก็ ก็คือใช้แอปตัวนี้นะครับ แล้วก็ใน ในส่วนของ OBS ครับ มันจะมี เมนูนะครับ ให้กดเพิ่มขึ้นมาเป็นเมนู เบราว์เซอร์นะครับ กับเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ พอดีผมกด config แล้วมันน่าจะไม่เห็นนะครับ อ่า คือคือคุณผู้ชมไม่เห็นอะแต่ผมเห็นหน้าจอเวลาเรากดตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็เอา ไอ พี address ของ แอปมาใส่นะครับ นะครับตัวนี้นะครับ หนึ่งเจ็ดสองจุดหนึ่งหกจุดสามศูนย์จุดหนึ่งเก้าเก้า อ่า port นะครับ port สี่เจ็ดสี่เจ็ดอันนี้นะครับ ทีนี้ผมได้ config ไว้แล้วนะครับ นะครับ ตามนี้นะครับเนาะ ทีนี้ลองกด refresh ที่ปุ่ม OBS ตรงนี้ดูนะครับ มาแล้วใช่ไหมครับ ครับ ประมาณนี้ครับ ทีนี้เราก็มา จัด รูปแบบของวิดีโอนะครับ จัดรูปแบบวิดีโอ จัด ขนาดของ อ่า ขนาดของ กล้องนะครับ ขนาดของกล้อง ขนาดของรูปภาพเนาะ ว่าเราจะต้องการ ประมาณไหนนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับก็ลองคุณผู้ชมลองลองเอาไปใช้ดูนะครับ ครับประมาณนี้เนาะอ่าบางทีเราอาจจะทำมุม ครับอยู่ที่การจัดมุมกล้องนะครับว่าเราจะจัดมุมกล้องไว้ตรงไหนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็พอใช้ได้ครับไม่ ไม่ถึงกับเลิศหรู perfect อะไรมากนะครับก็ดีกว่าไม่มีกล้อง <laughs> ประมาณนี้นะครับดีกว่าไม่มีกล้องนะครับ ครับทีนี้สมมติเราต้องการนำเสนอ ใช่ไหมครับก็เอารูปภาพมาหรือเอา โปรแกรมต่างๆเข้ามานะครับ ครับก็ คลิปนี้ก็ใช้เวลาไม่ไม่นานนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ครับคนที่ใช้ OBS บ่อยๆน่าจะ น่าจะพอรู้นะครับ อ่ะประมาณนี้ครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับคลิปนี้นะครับก็ เพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูนะครับก็คือ หลักการก็คือ stream ภาพจากมือถือนะครับ เอามาใส่ใน OBS นะครับ หรือ เอาภาพนั่นแหละครับที่ stream ได้นี่นะครับ ไปใช้ใน โปรแกรม conference ต่างๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ